สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที ข่อยบอกเจ้าแล้วสิครับ ล่าสุดนะครับ คนปล่อยคลิปนะครับ ที่จบปัญหาดราม่านะครับ ถึงเรื่องคลิปหลุดนะครับ ที่มีการนินทากัน หลังบ้านให้กับ ลาเต้นะครับที่ครับ ล่าสุดนะครับ ล่าสุดนะครับที่ครับนะ ออกมาชี้แจงนะครับนะ เอา คนปล่อยคลิปออกมาชี้แจงก็คือใครพี่ครับแสมแพมนะครับ อ่าหยุดแสมแพมนะครับ ได้ออกมาชี้แจงนะครับพี่ครับว่าทำไมถึงปล่อยจึงปล่อยคลิป นะครับ ที่ใครหลายคนไม่เข้าใจนะครับ คือไม่อยากจะให้ใครเอาไปบิดกันนะสิครับ คืออย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะอ่านเลี่ยงๆครับนะ อ่านเลี่ยงๆนะครับ เป็นเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะอ่านต่อไปนี้เป็นเพียงแค่เรื่องสมมตินะ ที่แต่งขึ้นมาเองแล้วกัน นะครับ ทำไมผมถึงต้องเปิดคลิป ใคร ไม่เข้าใจกรุณาไปไล่ไทม์ไลน์ดูก่อนนะ ตอนนี้รถทัวร์มาหาแสมเยอะมากเลย หัดตามดูทุกช่องที่เป็นประเด็น นะครับ บางเรื่อง ก็ต้องดูข่าวให้รอบด้าน ครับ ไม่ใช่มีแต่ความอคติ ไม่ชอบเลยไม่ดู จะดูแต่ช่องที่ชอบเพียงอย่างเดียว ช่องไหนพูดไม่ถูกใจ แฮชแท็กไม่ฟัง ถ้าคุณไม่ฟัง คุณจะรู้ข้อ เท็จจริงเหรอครับ สุดท้าย แฮชแท็ก ผิดก็ขอก็จะให้เป็น กายถูก ผิดก็ให้กลายเป็นถูก เอาแต่ความชื่นชอบ ช่องที่ตัวเองติดตาม ขอแค่อวยถูกใจ ปกป้อง ดำจุดๆ ฟ้าถูกใจเท่านั้นพอ ใครไม่เห็นด้วยหรือถอยออกจากดำ ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม ทำอะไรก็ ผิด นำเสนออะไรก็จะไม่เปิดใจรับฟัง ลองวางอคติลง แล้วเสพข่าวให้รอบด้านครับ บางเรื่องอาจจะไม่ถูกใจไปบ้างก็ตาม ผิดก็ว่าไปตามผิดครับ ไม่ใช่ส่งเสริมดันทุลัง ขอแค่ถูกใจ ไม่ถูกต้อง ก็ช่างมัน ผมอยากให้ทุกท่านไปไล่ไปไล่ไปไล่ดูไทม์ไลน์ และพิจารณากันเอาเอง ไปหาฟังด้วยตัวเองไม่ใช่ฟังเขาเล่าว่ามาอีกที ไทม์ไลน์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา ที่มีเสียงคนคุยกัน สนทนาเรื่องอะไรกันบาง บ้าง ก็ว่ากันไปตามในคลิป ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ถึงมีชื่อหน้ากากเข้าไปอยู่ในวงสนทนา ที่หลุดออกมา คลิปเสียง ที่ผมมีไม่ใช่เป็นการบันทึกในขณะไลฟ์สด แต่เป็นการดูย้อนหลังแล้วบันทึกครับ ส่วนตัวผมติดตามช่องพี่จุดๆและพี่จุดๆอยู่แล้ว เข้าไปทักทายพูดคุยเป็นประจำ ผมเข้าไปดูรู้สึกได้ว่ามีเสียงการสนทนาและได้มีการคุยหลังบ้าน ปรึกษากับพี่สาวคนหนึ่งที่ผมนับถือ ว่าจะเก็บคลิปเอาไว้เผื่อมีประเด็นดราม่าก็แค่นั้น แล้วก็มีจริงๆ โดยที่ไม่สนใจด้วยซ้ำว่าเนื้อหาข้างในคลิปเสียงคุยอะไรกันบ้าง ไม่มีความพยายามที่อยากจะรู้ในขณะนั้นครับ เพิ่งจะมาฟังจริงๆ เปิดฟังหลายๆรอบเมื่อมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นนี่แหละ วันที่ สิบสาม มีนาคมมีช่องต่างๆเริ่มพูดถึงประเด็นคลิปเสียงหลุด มีการพูดถึงหน้ากาก เป็นการย้อนไทม์ไลน์ในขณะนั้นผมไม่ได้ไปฟังครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ มีช่องคุณจุดๆ ช่องคุณจุดๆ ช่องจุดๆ ต้องไปไล่ฟังกันเองนะครับ วันที่ สิบสี่ ช่องหน้ากากขึ้นไลฟ์สด เปิดคลิปช่องคุณจุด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  ในความเข้าใจของหน้ากาก กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคลิปเสียงหลุดในขณะนั้น ได้พาดพิงไปถึงผู้ชาย สาม ผู้หญิง หนึ่ง ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ พี่ข้าวแกง พี่หนุ่มผมยาว และอีกหลายคน ผมได้เข้าไปฟังช่องของหน้ากาก ในช่วงที่มีการพาดพิงถึงพี่ข้าวแกง ผมได้ฟังแล้วก็พอจะรู้ข้อเท็จจริงอยู่บ้าง ก่อนที่ผมจะลงคลิป ผมต้องไปไล่ไทม์ไลน์ดูของช่องคุณจจสมีการพูดถึงเรื่องนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคม ช่องพี่จุดจุดแฮชแท็กผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ สามารถแย้งผมมาได้นะครับ ช่องคุณจันทร์วันที่ สิบสาม มีนาคมได้พูดถึงประเด็นคลิปเสียง คร่าวๆเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปหาฟังกันเองในช่องของคุณจันทร์ ช่องของพี่โหมีการพูดถึงประเด็นคลิปเสียงหลุด แต่คุณโหก็ยังไม่ได้ฟังครับ ไม่รู้เรื่องจะเป็นการสนทนาคุยกับกลุ่ม เอฟ ซี ในไลฟ์สด ที่ฟังจากช่องคุณจันมาและได้ฟังคลิปเสียงที่หลุดจากช่องพี่สาว ช่องคุณมีคลิปเสียงเพราะดูดไว้แต่ไม่ได้ส่งให้ใคร ผมก็ไปไล่ฟังย้อนหลังช่องคุณหนูและไม่ได้มีการพูดข้อมูลอะไรมากมาย ส่วนหน้ากากน่าจะรับข้อมูลมาเป็นธรรมดาครับ เมื่อถูกพาดพิงและยังไม่รู้ข้อเท็จจริงในสิ่งที่เกิดเกิดใจเข้าใจเราครับ ก็ต้องโกรธโมโหเป็นเรื่องธรรมดาขึ้นฟาดพาดพิงไปถึงบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เหตุผลที่ผมต้องเปิดคลิปไม่มีเจตนาทำร้ายหรือต้องการแฉใครเพราะก่อนจะลงคลิป ได้ไปไล่ดูไทม์ไลน์เกิดคร่าวๆย้ำดูคร่าวๆนะครับ คิดทบทวนดีๆแล้ว ถ้าอยากให้เรื่องนี้จบคงต้องเปิดคลิปเสียงจะได้ไม่ต้องเถียงกันและเดาสุ่มไป ยิ่งพูดยิ่งจะบานปลายในส่วนของผมเองได้มีการคุยกับหน้ากากในขณะที่หน้ากากกำลังไลฟ์สด จะเปิดคลิป ถ้าคนที่พาดพิงถึงหน้ากากออกมาขอโทษ หน้ากากต้องให้อภัยนะ นี่คือเรื่องจริงในชุมชนผมก็เขียนไปแล้วเจตนาของผม อยากให้เรื่องทุกอย่างจบสำหรับหน้ากากก็ได้ขอโทษพี่พี่ข้าวแกงนะครับบอลหลังจากนี้ใครที่อินจนประหยัดสติคอมเมนต์แซะพาดพิงถึงผม ที่ผ่านมาผมถือว่าผมเย็นมากพอแล้ว หลังจากนี้จะไม่ทนแล้ว ฟาดมาฟาดกลับ ในเมื่อคุยด้วยเหตุผลไม่ชอบ ส่วนใครจะทะเลาะกันกับใครผมไม่ยุ่ง ไม่มีทางฉวยโอกาสเข้าไปเสี้ยมปั่นแน่นอน ผมไปทุกช่องไม่ว่าจะเป็นช่องหน้ากากช่องป้าช่องผมไม่มีปัญหากับป้า หรือหน้ากากขอไม่เลือกครับ ส่วนเรื่องของดำผมทำไมผมถึงถอยออกมา เหตุผลง่ายๆสั้นๆ ผมมีปัญหากับยูจังใครเริ่มก่อนย่อมรู้อยู่แก่ใจ ในเมื่อผมบอกดำไปแล้ว อย่ายุ่งดำย่อมรู้ความว่าวางตัวแบบไหน ถึงจะเหมาะสมที่สำคัญที่ดีที่สุดทั้งสองฝ่าย แต่เมื่อดำเลือกแล้วที่จะไปคอมเมนต์อะไรดำย่อมดีสำหรับผมในเมื่อคุณไม่มีความจริงใจให้ผม ก็ต้องต่างคนต่างอยู่แค่นั้นครับ ผมไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกนะครับ ไม่มีไม่โอเคก็ชอบก็ถอยออกมาตามนี้ครับ หวังว่าคงจบได้แล้วนะครับ อธิบายขนาดนี้ไม่เข้าใจผมก็ไม่รู้จะว่ายังไง นี่ครับ จบ